ยินดีต้อนรับสู่เขมราฐนะคะ ทุกคนไปกันเลย
นี่นี่นี่
ที่สามนะคะ
นี่ เทียนพรรษา
ค่ะไปเลยกันนี่นี่ค่ะนะคะนี่
อืม ดึงดึงดึง
นี่อันนี้เขาเขียนว่าเขมราฐนี่นะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่าเขมราฐนะคะ ตรงนี้บ๊ายบาย
นะคะ
นี่ค่ะปลาปลาอันนี้นะคะปลาดุกปลาดุกเผือก
อันนี้ปลาดุกเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้ปลาวานปลาวานค่ะปลาวาน
นี่ โอ้มีแข่งเรือด้วยนี่
นี่ค่ะแข่งเรือ
โอ้
ไปบ๊ายบายนะคะ วันนี้นะคะหมีว่าเราก็จะพาเรานะคะ ไปเที่ยวถนนคนเดินกันค่ะ ตามมานะคะ
สองมีกังหันลมด้วยนะคะ ไป
มากินข้าวโพดอบเนยกับพี่ตานะคะทุกคนนี่
ที่ถนนคนเดินค่ะ เขมรา
คะ
เป็นไง อร่อยไหมคะ รสชาติ อืม ฟินเลยนะ
อร่อยอร่อยมากเลยค่ะทุกคนนี่มันท็อปปิ้งนะ
ค่ะกี่บาทคะห้าบาท เป็นไงพี่ตา รสชาติเย็น สดชื่น ฟิน บรรยากาศสุดฟินที่ถนนคนเดินค่ะ เขมราฐ
ไอติมค่ะ
อืม
อืมข้าวโพดอบเนยค่ะ
มาเที่ยวบ่อยไหมนี่
มาบ่อยอยู่ค่ะ.